ตัวนี้คือ มันจะคำนวณเมืองอุณหภูมิความชื้น ถ้าดินมันแห้ง มันจะทำงาน มันจะมีหัววัดอุณหภูมิเสียบอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นระบบ timer ก็คือครบเวลาปุ๊บมันหดครบเวลามันหด ที่นี่ถ้ามื้อใดฝนตก ถึงเวลามันก็หดอยู่หั่น แต่ว่าตัวนี้ปุ๊บ ถ้าฝนตกดินมันชื้นมันจะบ่หด คือมันจะรู้คำว่าอัจฉริยะคือตรงนี้ มันจะสามารถพัฒนาไปได้ว่าโซนนี้ไม้ประดับ ต้องการน้ำหน่อย มันก็หดหน่อยโซนนี้ต้องการในน้ำหลายมันก็หดหลายคือมันจะสามารถ คุมแยกเป็นโซนได้ มันจะมีหัวเซ็นเซอร์ของอยู่ในโซน
โอเค
ตรงนั้นเป็นหัวคนบอกแล้วด้านมันสูง
อันนี้เขาพอเมล็ดเมื่อวานเลยเขาพอเมล็ด พอเมล็ดจังมันนี่บ่
เอาแค่เป็น กล้องควบคุมบ่สั่งผ่านมือถือเอาเป็นกล้องควบคุมมันก็จะลดลงไปอีก กล้องควบคุมเดี๋ยวออกมาเบิ่งข้างนอกก็ได้ ตัวนี้คือของเขามันได้ทั้งสองระบบ อันนี้คือกรณีที่ บ่ใส่มือถือเขาอยากเปิดนะครับเขาก็เปิดตัวนี้ เขาก็ทำงานได้ที่กัน ตอนนี้เขาเปิดตัวนี้ปุ๊บคนใส่มือถือปิดกับปิดได้ มันก็จะหมุนเวียนกันเลย แม่นครับอันนี้แปลงด้านนอกคุณ แปลงด้านนอกนี่จะไม่ได้ใส่ปั๊มตัวนี้ แต่ว่าจะใส่เป็นวาล์วไฟฟ้า พอเขาเปิดไปปุ๊บอุ่นออกแล้วอุ่นข้างนอกอุ่น มันจะเป็นวาล์วไฟฟ้า คือ สมมติว่าเขามีหอส่งน้ำอยู่แล้ว มีถังหอสูงอยู่แล้วอันนี้คือผมใส่หอสูงทั้งคุณทรงจะไม่ได้ใส่ปั๊มน้ำทรงเนี่ยคือเขาส่งลงมาจากถังปุ๊บใส่วาล์วไว้ เป็นวาล์วไฟฟ้าพอเขาเปิดปุ๊บมันก็ทำงานเนี่ยอยู่แปลงข้างนอกคุณครับ